ทำตัวเลย
ผมขุนไกร ศิษย์พนัญเชิงหรือว่า PK แสนชัย
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนหนึ่งครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเคแสนชัยครับ
PK เนาะแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
มีกังปีน้อยครับแล้วก็มีพวก
เพื่อ พี่ๆเพื่อน
ทองพูนมวยวันพวกนี้ครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
26 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับ เดชณรงค์นะ
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครั้งแรก ก็ดูวิดีโอมา
เขามวยสไตล์อะไรที่เราดูมา
ก็ฝีมือครับผม
วันนี้มาเจอเขา
ครับผม
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินบู๊ครับผม
ตาม สไตล์เลย
ครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าเวทีเนาะ
ใช่ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่ไหนมา
ที่ลุมพินีครับผม
วันนั้นมวย3 ยกเหรอ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้ครับพลิกแพ้
แพ้คะแนน ของพี่แพ้คะแนนมวยวันหรือว่ามวยวัน
มวยแฟร์เท็กซ์ครับผม
อ๋อวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ที่ประมาณ128ได้
128วันนี้ต่อย126เนาะ
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
พอดีเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% เต็ม
สมบูรณ์แข็งแรง
แข็งแรงดี
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่แจ้งเกิด5
ใช่
ยกนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
3-4 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็100 ได้
100 บวกแล้ว
ครับ
คนจังหวัด
มหาสารคาม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับผมก็ขอเชิญชวนแฟนสารคามนะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่ครับผม
ขอให้โชคดีขอบคุณครับ